สวัสดีค่ะ พบกับเราฝ่ายบริการวิชาการแบบหารายได้ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา วันนี้เราจะพามารู้จักกับหลักสูตรระยะสั้นของผู้ช่วยศาสตราจารย์สายยนต์ชาวอุบล หลักสูตรจิตวิทยาการให้คำปรึกษาตามหลักวิธีพุทธวิธี สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
อยากให้อาจารย์แนะนำหลักสูตรอาจารย์หน่อยได้ไหมคะ
ครับหลักสูตรจิตวิทยาการให้คำปรึกษาตามแนวพุทธวิธี เกิดขึ้นจากการที่ ต้องการที่จะฝึกฝนนักวิชาการทางด้านจิตวิทยา ให้คำปรึกษา ตามหลักการและวิธีการทางด้านจิตวิทยาสมัยใหม่ และก็มีการบูรณาการ ความรู้หรือหลักธรรมทางพุทธศาสนานั้น เพื่อเข้าไปในการช่วยในการแก้ปัญหาชีวิต ไปการแก้ปัญหาของชีวิตของคนที่มีปัญหา เกี่ยวกับทางด้าน อารมณ์ความรู้สึกตลอดถึงปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นภายในสังคม แล้วก็ เพื่อให้ทุกคนนั้น ได้สามารถใช้หลักการหลักธรรมทางพุทธศาสนานั้น ในการที่จะช่วยแก้ปัญหาทั้งตัวเองผู้อื่นครอบครัวและสังคมได้
แล้ววัตถุประสงค์ของอาจารย์คืออะไรคะ
วัตถุประสงค์ของ การสร้างหลักสูตรนี้ขึ้นมาก็คือเพื่อที่จะสร้างนัก จิตวิทยาให้การปรึกษา นักจิตวิทยาให้การปรึกษาเพื่อที่จะมีบุคลากรทางด้านนี้หรือมีบุคคลที่มีความรู้ทางด้านให้คำปรึกษาเนี่ย ในการแก้ปัญหาสังคมร่วมกัน และก็ทำให้คนนั้นเกิดความสุขภาวะจิตทางด้านจิตใจได้ และก็ เป็นการบูรณาการหลักธรรมทางพุทธศาสนาเนี่ยเพื่อให้เรานำไปใช้ในชีวิตประจำวันให้ดีขึ้น แล้วก็เห็นประโยชน์จากเราที่มีพุทธศาสนาและก็ให้เกิดคุณค่าต่อชีวิตได้จริง
แล้วกลุ่มเป้าหมายของอาจารย์คือใครคะ
กลุ่มเป้าหมาย ก็คือหลักสูตรนี้ เกิดขึ้นโดยที่ สร้างขึ้นเพื่อให้ทุกคนสามารถที่จะ เข้ามาอบรมเรียนรู้หลักการวิธีการ เพื่อการแก้ปัญหาชีวิตของตัวเองในระดับหนึ่ง แต่จริงๆแล้วถ้าเราจะถึงขนาดนั้นก็คงไม่มีคนที่สนใจหรือไม่ให้ความสนใจในการที่จะมาสมัคร แต่จริงๆแล้วหน่วยงานราชการหรือหน่วยงานที่รับผิดชอบในการให้ทางด้านสวัสดิการสังคมของหน่วยงานของทางราชการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหน่วยงาน ทางสังคมที่อยู่ใกล้ชิด ประชาชนมากที่สุดก็คือองค์กรบริหาร ท้องถิ่นนะ ไม่ว่าจะเป็นอพท.หรืออบต.สามารถที่จะส่งบุคลากรทางด้านสวัสดิการทางสังคม แล้วก็ กองการสาธารณสุขนั้นเข้ามาฝึกอบรมเพื่อให้เกิดหน่วยงานที่ชัดเจนและก็มีบุคคลที่ชัดเจนที่จะให้คำปรึกษาและช่วยแก้ปัญหาสภาวะของ บุคคลที่มีปัญหาทางด้านอารมณ์ทางด้านความรู้สึกตลอดจนถึงสิ่งที่ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับสังคมได้ครับ
แล้วผู้รับเข้ารับการอบรมจะได้อะไรจากหลักสูตรนี้คะอาจารย์
ผู้รับการอบรมจะได้รับสิ่งที่บอกว่า 1 หลักการวิธีการและกระบวนการในการให้คำปรึกษา อย่างถูกวิธี
อืม
แล้วก็สามารถที่จะใช้หลักการนี้เพื่อในการแก้ปัญหาได้จริงและก็สามารถที่จะใช้หลักการทางพุทธศาสนานั้น เข้าไปผสมผสานเพื่อให้เกิด กระบวนการที่ถูกต้องเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามีแต่หลักการที่เป็น ทางด้านจิตวิทยาโดยตรง ก็จะทำให้เกิดปัญหาตามมาก็คือ ผู้ให้คำปรึกษาก็อาจจะเป็นคนซึมเศร้าตาม คนที่มาปรึกษาหรือเกิดปัญหาไปด้วยกันดังนั้นหลักการพุทธศาสนาจะมาช่วยในการที่จะให้แก้เพื่อให้เกิดหลักการในตรงนั้นครับ
แล้วอะไรคือแรงบันดาลใจที่ทำให้อาจารย์คิดหลักสูตรนี้ขึ้นมาคะ
แรงบันดาลใจ ในหลักสูตรนี้ก็คือว่า จากสภาพปัญหาของสังคมปัจจุบันเนี่ย เราก็จะเห็นว่าคนเหล่านั้น มีสภาวะทางด้าน ป่วยทางจิต ในหลายอารมณ์หลายลักษณะ
อารมณ์ใช่ไหมคะอาจารย์
ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องซึมเศร้า ความวิตกกังวล ความเหงาอันเกิดจากปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเป็นปัญหาชีวิตปัญหาครอบครัวปัญหาเศรษฐกิจ ตลอดจนถึงปัญหาทาง ด้านความรักอะไรต่างๆพวกนี้ปัญหาการหย่าร้างอะไรเกิดขึ้นเขาไม่มีที่ปรึกษา และใครจะให้คำปรึกษาเขาเราก็ต้องสร้างนักจิตวิทยาขึ้นมาเพื่อให้ ช่วยกันในการ ให้คำปรึกษาแต่นั้นคนที่จะ มาเป็นนัก สมัครหรือเรียนนั้นก็คือต้องเป็นนักที่มีจิตอาสา
อืม
มีความรักในเพื่อนมนุษย์ เพื่อให้เกิดการแก้ปัญหาในส่วนนี้และแนวโน้มของอนาคตที่จะเกิดขึ้นครับ
อาจารย์อยากจะฝากอะไรถึงผู้ที่สนใจหลักสูตรของอาจารย์หน่อยได้ไหมคะ
ก็ขอฝากถึง บุคคลที่มีจิต เมตตาหรือมีความรักในเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันในปัญหาหรือในประเด็นในเรื่องนี้ ให้เข้ามาสมัครเพื่อที่จะได้เรียนรู้หลักเกณฑ์หลักการวิธีการในการให้คำปรึกษาตลอดจนถึงเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานหรือองค์กรทางราชการที่มีความสนใจหรือมีความจำเป็นหรือต้องการที่จะให้เกิดการแก้ปัญหาในเรื่องนี้ ได้ส่งบุคลากรเข้ามา สมัครในการอบรม ของหลักสูตรเราครับ
หากท่านใดที่สนใจของหลักสูตรของอาจารย์นะคะ สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานฝ่ายบริการวิชาการแบบหารายได้ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา หรือตาม QR Code ด้านล่างได้เลยค่ะ ขอบคุณอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ